อ่ะสวัสดีครับ ทำงานกันไปด้วย บอกก็บอกกันไปด้วย หนังเคซี่ตัวเนี้ย เปื้อนไม่ก็จะได้นะพอเปื้อนแล้วมัน เก็บรายละเอียดยาก แล้วเราก็มาตัดซับอีกทีหนึ่ง ตัดซับ ซับอีกที หนังออยเคซี่เนี่ยเป็นหนังที่แบบดูแลยากมาก นี่คือเราได้ pattern มาหมดแล้ว pattern มาจากจากกระดาษแข็ง กระดาษออกแบบตัวเนี้ยสีน้ำตาลเนี่ยใช้ดี แต่ไปโรงงานก็จะตัดทรงนี้ทรงเดียวก็จะตัดยาว คนที่จะใส่หนังออยเคซี่นี่หนังออยเคซี่เป็นหนังที่แพง แล้วก็ <coughs> รักษาความสะอาดยากมาก แล้วพยายามที่สุดเนี่ยให้กาวฉีดติดชิ้นงาน แต่เป็นโรงงานเขาก็ไม่นั่งอย่างเงี้ยนะเขาใช้พลาสเทปใส่แต่เราเราเป็นงาน handmade เราต้องใช้ตอก เพราะถ้าเย็บด้วยจักรใช้กาวเงี้ยปัญหาของมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ ก็คือเวลาเราเย็บมันจะไปติดกระสวยติดเข็มติดงงแงงไปหมดแหละแล้วถ้าเย็บหนังจริงๆอะจักรใช้จักรจริงอะต้อง ใช้ตีนตีนผีมันต้องเป็นพลาสติกมันจะลื่นมันจะไม่เหนอะ จริงๆการเย็บหนังไม่จำเป็นต้องใช้จักรไอ้นั่นนะนะผมก็ใช้จูกิ ตัวเก่าๆมาแล้วก็ได้แปลงเอามันมีวิธีการแปลงจักรแต่ว่าผมไม่ค่อยใช้จักรเพราะว่า ผมเริ่มต้นด้วย handmade มาแล้วผมก็ handmade นี่แหละ ก็ handmade ต่อไป อย่าท้ายเกินนะ เกินชิ้นงานแล้วเดี๋ยว เละมันเป็นมันเป็นรอย นี่คือช่วยประคองมันเฉยเพราะเดี๋ยวเราเย็บ ปากกานี่ไม่มีหมึกแล้วเราขีดให้พอเป็นรอยได้นะ เพราะนี่มันไม่มีหมึกแล้วแค่แค่หัวปากกาขีดให้เป็นรอยเฉย ตัวนี้ไม่ได้เลยนิดไปก็เป็นรอย ทำยากไอ้หนังตัวเนี้ย ซ่อมนี้ก็ต้องเป็นหัว diamond นะ diamond มันจะสวยกว่า แต่ผมมาชอบ handmade ด้วยแหละบางชอบ handmade ตอกหนังก็ตอกทีเดียวเงี้ย ปึ๊บเนี่ย อย่าตอกแบบ แจ๊ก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 อย่างนี้ไม่ได้ แม่นๆทีเดียว ตรงนี้ต้องเดินได้คู่ หนังโอเคซี่นี่เป็นหนังปราบเซียน บางครั้งเราใช้ความชำนาญบ้างอะไรนะ เดี๋ยวคนที่ติดตามบางก็ติดตามไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวบางก็จะมี อ่า อะไรมาแบ่งปันกันเรื่อยๆ คืองานรองเท้านี่เป็นงานที่ผมชอบไง เป็นงานที่ผมชอบเป็นงานที่ผมแบบ มีความสุขกับมันอยู่ไม่ต้องวุ่นวายด้วยใคร ชีวิตเราเราก็ อยู่กับมันได้มีความสุข ไม่ต้องไปตามใจใครมาก อยู่แบบสไตล์เรา ตอดยากเลยหนังบ้านเนี่ย แต่ผมได้ cutting มันสวย cutting มันไม่เหมือนใคร ทำงานที่เรารักก็ทำงานที่เราแบบ อยู่กับมันได้นานๆนะคืองานที่เรารัก เทคนิคนะ ผมอยู่เป็นวันๆ ผมก็มีความสุขกับมัน เสน่ห์ ใจใจ มาเหมือนคู่นี้สวยสวยสวยทุกคู่ เราทำแล้วเราต้องยอตัวเราเองว่ามันสวย เช็ดกาวมั้ง กาวนี้ระวังที่สุดเลยนะ หนังออยเคซี่เนี่ยอย่าให้เลอะเด็ดขาดเลยแม่งเช็ดยากมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ตัดเย็บ เดี๋ยวก็เอาไปเย็บ ไปเย็บ เย็บก็จะเสร็จขั้นตอน เลื่อนอีกนิดดีไหม ให้มันชนกัน ให้มันชนกันแบบนี้ นะพอติดแล้วโอ้โหติดแบบติดติดแล้วติดเลยอะ ของเขาอะ กาวนี่พอใส่น้ำยาช่วยมันจะติดแน่นมากไปกับหนังไม่ต้องห่วงเลย บางคนก็ไม่รู้หรอกบางทีช่างด้วยกันก็ยังไม่รู้หรอกว่าไอ้หัวเชื้อกาวการใช้กาวช่วยมันมีน้ำยาจริงๆรองเท้ามันมีอะไรเยอะหลายอย่างเลยนะไม่ใช่ว่าที่เราทำแต่ละวัน มันไม่เหมือนกันความถนัดไม่เหมือนกัน บางช่างเขาก็ชอบถนัดอยู่อย่าง เดิมๆ ทำยังไงอย่างนั้น ตอกหนังต้องตอกโป๊ะโป๊ะเต็มที่อะสองทีนะ จริงๆไอ้สองอันนี้ไว้ไงไว้เข้าโค้ง สองอันเนี่ย ไว้เราเข้ามุมโค้ง งานพวกนี้เราต้องใจรักด้วยนะ ถ้าคนใจไม่รักก็ทำยากนะ เพราะมันมันนั่งนั่งอยู่กับที่นะ แต่เหมือนผมผมชอบ ทุกอย่างเราต้องเริ่มจากตัวเรารักก่อน พอเรารักเราจะทำแบบไม่มีข้อแม้เลย เราจะทำแบบไม่มีข้อแม้ไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งนั้น แต่งาน handmade มันดีอย่างคือมัน cutting ของมันหรือว่า ไอ้ texture อะไรของมันเนี่ยมันจะมีสไตล์ของมันนะ คือความสม่ำเสมอไม่ต้องหา เพราะว่า handmade มัน มันไม่มีหรอกที่ว่ามันจะ เป็นแบบโรงงานทุกอย่าง แต่คนที่จะเข้ามาทำ handmade จริงต้องเข้าใจนะว่า handmade ต้องทำเพราะใจรักนะ ถ้าต้องการรวยต้องเป็นโรงงานระบบโรงงานต้องเอาจักรเข้ามาช่วย เพราะถ้าคุณแบบทำเนี้ย volume คุณต่ำ volume คุณต่ำ volume ต่ำ มันก็ต้องเพิ่มแรงการผลิตเกิดขึ้น ยังไม่อย่างผมก็ใช้สายตากะนะผมใช้ความถนัดความเคยชินอะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ตัดซับ นะ อันนี้เราต้องเดินได้คู่ไง จริงๆงานในเมคต้องไล่ราคานะ นี่ผมทำคู่ก็ไปสามพันกว่าบาท แล้วก็งานมีทำตลอด ไม่ต้องกลัว เห็นไหมถ้าเราขึ้นซ่อมเราจากรูนี้รูนี้เราก็มาลง รูนี้ช่องนี้ โอเค นี่มันงั้นเราขึ้นไปแล้วเนี่ย ผมชอบ cutting ของงาน handmade ผมว่ามันสวยดีแล้วมันจุด เด่น มันมีความแปลกแปลกไม่เหมือนคนอื่นนะผมชอบอะไรไม่เหมือนคนอื่น นะก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆกดไลค์กดแชร์นะโอเคนะครับโอ้ย